ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร ตอนนี้ผมก็พาเพื่อนๆ ทุกคนมาบ้านสาวดีครับ ผู้สาวบ้านนาคำใต้ครับผม มานัดเพิ่นมากินข้าวเช้านำเพิ่นนะครับ นี่ครับ สาวนาคำใต้ เดี๋ยวเจ้าของบ้านเพิ่นก็ไปแต่งเครื่องอยู่ สบายดี นี่แม่
แม่น
โอ้ ได้ลูกน้อยบ่
โดย
มันก็ได้ห่างกันแท้นี่ ได้ลูกจักคนนี่ สบายดี สาวดี
สบายดี
คนละพ่อนะ แต่
อ๋อ
ใหญ่บัดนี้
ผู้นี้ผู้ใหญ่
เอาได้ 3-4 ปีนี่ฮะ ก็ได้ลูก อ๋อ คนหนึ่งก็เลยยังน้อย
พ่อไปไสล่ะพ่อ
ไปนา
ไปนาแล้ว
ผู้นี้เพิ่นไปพ้อกันอยู่เทิงรถหมู่บ้านนี่ก็เลยชวนเพิ่นมา ว่าขอมาถ่ายเพิ่นแหน่ บ่าวฮวดเพิ่นก็มาสา <laughs> เพิ่นก็ลูกค้าลูกน้อยคือกัน เพิ่นละยาก
แม่น
ก็เลย โอ้ย ลูกน้อย ลูกฮอดแต่เพิ่นได้ ฮอดแต่ได้เดือนกว่านะ
โดย
เลยน้อย
นี่ได้ 7 เดือนเลยเด้
เลยนัดเพิ่นมากินข้าวนำกัน เดี๋ยวก็ซื้อเครื่องมาครบแล้วล่ะ
เออ นี่ตำกอไม้ไผ่อย่างนี้ครับ แม่นอยู่ตามต้นยางเนี่ย
ตำกอไผ่
ตำกอไม้ไผ่ป่า
ตำอยู่บ่ อยากตำบ่ ฮะ
เอาไว้ตำเที่ยงบ่
บ่ตำดอก ไว้ตำ
บ่ เอาไว้ตำเที่ยง
เอาไว้ตำเที่ยงกินกับอันนาง เออ สาวนางบ่
เออ เออ เจ้าก็ไปนำบ่
ไปคือกัน สิไปดำนาซอยเพิ่นอยู่
เพิ่นก็จะมาซอยเจ้าบ่ เอาแฮงกันบ่
แม่น แลกเปลี่ยนกัน
เออ เออ
กว่ามัดอันเดียวบ่ กว่าอันเดียว
เปิดเบิดตัวกินนำกัน กินบ่เบิดก็ไว้ให้แม่เจ้ากินนั่นตัว นี่ครับ ได้มาต้อนเพิ่น ไผละไปหาแมงอีหยังก่อนเนี่ย
พอแมงแคง
โอ้ย
แมงแคงกับแมง
บ่ได้กินง่ายๆ เด้อ เดี๋ยวบ่าวฮวด
โอ้ ไป
บางที เออ
บ่ได้อยู่ได้นอนก็ได้นะ
แน่นอน ข้าวเช้าก็บ่ทันได้กินบ่นี่ แม่น น้องดี โอ้ย พอดีแล้วก็
กินนี่แหละ
เออ นี่ มีหยังแหน่เฮา ที่ซื้อของมาต้อนมันก็ทั้งปิ้งตับ ปิ้งหมูก็มี ไข่พะโล้ ขนมก็มี มะเงาะก็มีครับ แม่เพิ่นก็ได้ขั่วแมงมาต้อนครับ หากินยากเด้อดิ ป่นก็แซ่บเด้เนาะ
แม่น
บ้านเจ้าเอิ้นแมงหยังบ้านเจ้า
แมงแคม
หึ
แมงแคม แล้วก็
แมงแคม แมงแคงครับ
แมงแคม
โอ้ หากินยาก
แมงอีนี่นะ
มา มา มากินนำกันเลย ยับเข้ามาเก้อๆ
บ่หัวใจเด้ ว่าคือมันบ่ไทย
กินข้าวนำกันเด้อ ข้าวเช้า
กินข้าวนำกันเด้อทุกคน แซ่บๆ
ข้าวเช้านำกัน
เอ้า ซิมก่อนเลยเจ้า สาวดีครับ
สวัสดี อายุ
เดี๋ยว
เด้
โอ้ย
เดี๋ยวกินข้าวแล้วจังคุยนำเพิ่น
มาเด้อ กินข้าวนำกัน
กินข้าวแล้วเดี๋ยวจะสอบถามเพิ่นนะ คุยเล่นๆ นำกันจักหน่อยม่วนๆ ครับ
โอเค กินข้าวก่อน
ขออนุญาตกินข้าวซะก่อนครับ หิวคือกันแล้วนี่ มันจักโมงแล้วนี่ บ่แม่น 8 โมงแล้วบ่
สิ 9 โมงแล้ว
พู้นน่ะ ไปครับ กินข้าวนำกันเด้อครับ เอฟซี อิ่มข้าวแล้ว อิ่มข้าวแล้วมีขนมมีหมากไม้ เป็นไง แซ่บบ่นะกิน
แซ่บ
ครับ แม่สาวดีครับ นี่พ่อเพิ่นก็มา ดำนา ไถนาผู้เดียวบ่นี่ผู้นี้
โดย
ซุมื้อบ่ ไปไถซุมื้อบ่
แม่น
ใกล้จะได้ดำแล้วบ่เจ้า
ใกล้แล้ว
เมื่อใดจะดำนา
วันอาทิตย์นี่แหละ
โอ้ วันอาทิตย์นี่เนาะ สาวดีก็ลางานมาดำนาโดยเฉพาะเด้
บ่มีคนซอยพ่อกับแม่
แม่เพิ่นก็เลี้ยงลูกน้อยครับ ได้ลูกน้อย สาวดีนี่จักปีแล้วนี่
17 แล้ว
บ่ โอ้ มีผู้บ่าวแล้วบ่นี่
บ่ทันมี
บ่ แท้อยู่บ่นี่
แม่น
ครับ สาวโสดเด้อครับนี่ ผู้ใดอยากดำนาซอยสาวดีมาเด้อ
มาดำนาซอยนี่เด้อ
เอาอยู่บ่ ถ้าผู้บ่าวจะมาดำนาซอยนี่
เอา
เทิงเลี้ยงข้าวเทิงดำนาซอยมาเด้อครับ มื้อนี้ก็จะพา เพิ่นจะพาไปดำนาสาวนางบ่
แม่น ดำนาซอยสาวนาง
พี่น้องกันบ่สาวนางเนี่ย
แม่น พี่น้องกัน
สาวนางจักปีครับ
สาวนาง 21 ปี
โอ้ 21 ปี แต่งงานแล้วบ่
บ่ทันได้มีครอบครัวเทื่อ
บ่
แม่น
โอ้ สาวโสดคือกัน
แม่น
พี่น้องบ้านนี่คือมีแต่สาวโสดแท้นี่
เนื้อคู่บ่ทันมา
บ่ โอ้ น้องเพิ่นครับ น้องสาวเด้นี่ ได้น้องสาวน้อยครับ เอามากินแม่เจ้า กินบักเงาะแม่ ย้ำมาใกล้ๆ
น้องสาวน้อยได้ 7 เดือนละ
7 เดือน
กำลังขี้ดื้อเลยนี่
นี่ครับ เป็นไงกินข้าวอิ่มอยู่บ่
อิ่มแล้ว แซ่บหลาย
แซ่บครับ สาวดีเด้อครับนี่ สาวโสดบ่นี่
แม่น
สาวโสด ผู้สาวบ้านนี่ นาคำใต้ครับผม เมืองใด
สะพังทอง
อาจสะพังทอง แขวงสะหวันนะเขตครับ สาวลาวเด้อครับนี่ พอดีมื้อนี้ เมื่อวานเห็นเพิ่นอยู่รถ ก็เลยทักมา บ่เคยถ่ายผู้สาวบ้านนาคำใต้จักเทื่อ ขอมาถ่ายแหน่เด้อครับ มื้อนี้ก็เลยได้มาพ้อเพิ่นกับพ่อกับแม่กับน้องสาวเพิ่นครับผม เรียนจบแล้วบ่ผู้นี้
บ่จบซ้ำ
จบ ม.ใด
ฮอดแต่ ม.1
โอ้ คือได้ออกไวแท้
บ่มีเงินส่งตัวเองเรียน
บ่
ก็เลยออกมาเฮ็ดงาน ออกมาเฮ็ดงาน
เฮ็ดงานแต่น้อยพุ้นเด้ซั่นนี่
แม่น เฮ็ดงานแต่ 13 ปี
ป๊าด พุ้นน่ะ ไปทำงานอยู่ไสแน่ล่ะนี่
ไปอยู่เวียง ไปเฮ็ดเวียง 13 ปี ไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียง ไปเป็นแม่บ้าน
ได้เงินเดือนเท่าใดเป็นแม่บ้าน
เป็นแม่บ้าน ช่วงนั้นเงินเดือนบ่ค่อยหลาย เงินเดือนเดือน 800,000
โอ้ย 800,000
แม่น
ต่อเดือนนี่บ่
แม่น
ป๊าด คือพอใช้ เป็นแม่บ้านครับ เงินเดือนก็ถืกถืก 800,000 800,000 นี่ก็ 1,000 กว่าบาทครับ
แต่ช่วงนั้น 800,000 ก็ถือว่าแพงแล้วได้
สมัยค่าเงินบ่ทันได้ลงเนาะตอนนั้นเนาะ
แม่น
ส่ำว่าตอนนี้ 2 ล้านแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ล้านกว่า 2 ล้าน
เงินเดือน 800,000 แต่กี้ก็
ซื้อได้หลายอยู่ติ
แม่น ก็ถือว่าหลาย หลายส่ำล้าน 2 ล้านเดี๋ยวนี้
ออกจากแม่บ้านแล้วมาเฮ็ดหยังเลยบัด
ออกจากแม่บ้าน เฮาก็มาดำนาช่วยพ่อกับแม่อีกเทื่อนึง แล้วดำนาก็เลยแบบไปภาคของ ไปเก็บมะเขือ
เก็บมะเขืออยู่ไส
อยู่ภาคของ อยู่อันบ้านแพง
โอ้
แม่น
นครพนมบ่
อยู่ไทย
แม่น
บ้านแพง
อยู่บ้านแพง ไปแถวอัน แถวบ้านแพง บ้านนายาง
เออ เห็นอยู่ เขาเจ้าแถวนั้น เขาเจ้าริมของ เขาเจ้าปลูก
แม่น เขาเจ้าปลูกมะเขือ ปลูกหมากสาลี หลักๆ ก็แม่นเขาเจ้าปลูกอันเขือเทศ
อ๋อ เขือเทศ
แม่น
ปัจจุบันได้เฮ็ดเวียกอยู่ไสอยู่ล่าสุดนี่
เฮ็ดเวียกอยู่ร้านอาหารเรืองไซคอฟฟี่ สะหวันนะเขต
เฮ็ดแผนกใด
เฮ็ดแผนกซอยครัว
โอ้ เป็นผู้ซอยพ่อครัว
แม่น
ผู้ซอยกุ๊กบ่
แม่น ผู้ซอยครัว ผู้อ่านบิลให้เขาเจ้า
โอ้
อ่านบิลว่าให้เขาเจ้าเฮ็ดหยัง
ได้ปรุงแต่งเองอยู่บ่
ได้ปรุงแต่งเป็นบางอย่าง
โอ้ เฮ็ด
เป็นอย่างพวกยำได้เฮ็ดอยู่
ส่วนหลายรับออเดอร์มาแล้วก็อ่านให้เขาบ่ ว่ามีหยัง
ส่วนหลายก็อ่านบิลแล้วก็แต่งจานให้เขาเจ้า
อ๋อ
แต่งจานคือพวกข้าวผัด เฮาก็ต้องแต่งจานข้าวผัดไว้ให้เขาเจ้าหั้นแหละ เขาเจ้าแล้วแล้วก็เอาข้าวมาใส่เลย แต่งจานไว้จั่งซั้น อาหาร พวกอาหารก็จะได้เฮ็ดกับพวกยำ ยำรวมทะเล ยำแมงกะพรุน ยำปลาแซลมอน
โอ้ ประมาณนี้ ปลาแซลมอน
โอ้ อาหารหลากหลายเนาะ
แม่น
โอ้ จะได้ไปซิมเบิ่งอยู่เด้อ นี่บ่ทันได้ไปซิม ส่วนมากไปมีแต่ไปกินอยู่โดมคำ บ่ทันได้ไปซิมร้านอาหารเพิ่นจักเทื่อ
อยู่เรืองไซมีครบทุกอย่างเด้อ
เปิดแต่จักโมง
เปิดแต่ 7 โมงเช้าหา 5 โมงครึ่ง
เปิดแต่ช่วงกลางวันเนาะ
แม่น
มันเป็นอาหารคนกิน คนก็กินหลายเนาะ
แม่น
ครับ
ส่วนหลายก็จะเป็นพนักงานนั่น พนักงานห้างใหญ่ๆ เขาเจ้ามา
โอ้ ฝีมือดีด้วยซั่นเนาะ
แม่น
ระดับเจ้าหน้าที่ เจ้านายมากินเนาะ
แม่น พวก โอ้ อันพนักงานห้องการเขาเจ้ามากิน
โอ้
ส่วนหลายก็จะเป็นพนักงานห้องการ
นี่คือได้พักงาน
ขอลาเพิ่นมาเฮ็ดเวียกซอยพ่อกับแม่
โดนปานใดล่ะลาน่ะ
เดือนหนึ่ง
ลาเดือนหนึ่ง ว่าเขาบ่ไล่ออกบ่
เพิ่นก็เห็นใจเด้
บ่
แม่น เพิ่นก็อนุญาตให้ลา
ลามาเฮ็ดหยังเดือนหนึ่งนี่
ลามาดำนานี่แหละ
ป๊าด ดำนา ถ้าดำนาบ่แล้วก็บ่ได้ไป
แม่น
ลามาดำนาเดือนหนึ่งครับ <laughs> เจ้านายยังให้ลาอยู่ โอ้ย ฟ้าวดำไปแล้วเด้อ ซั่นเดี๋ยวเขาไล่ออกเด้
บ่มีคนมาซอยพ่อกับแม่เด้ สิจ้างก็จ้าง เงินจ้างก็บ่หลายหั้นนะ
มื้อละเท่าใดอยู่นี่เขาเจ้าจ้างกัน
เขาเจ้าจ้างแพง เขาจ้างบ่แพงก็บ่ได้คนเขาเจ้าจ้าง
โอ้ มื้อละจักแสน
วันหนึ่ง 200,000
200,000 กีบ
แม่น
200,000 กีบก็ประมาณ 300 บาทครับผม โอ้ เนาะ
แต่ว่าเงินบ่หลายก็เลยบ่ได้จ้าง เลยมาลางานมาเฮ็ดเองเลย
ลางานเดือนหนึ่งครับ มาดำนา ผู้ใดจะมาดำนาซอยน้องมาเด้อ ยังทันอยู่เด้อตอนนี้ มื้อใดจะลงนา
มื้อวันอาทิตย์เริ่มดำ
มื้อวันอาทิตย์ครับ แต่ว่ามื้อนี้จะไปซอยดำ ซอยสาวนางดำซะก่อน
แม่น จะไปดำนาซอยสาวนาง
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเพิ่นดำนาเด้อครับ ไปเบิ่งสาวนางดำนานำ นี่ตอนนี้อายุเท่าใดแล้วจ๊ะเนี่ย
ตอนนี้อายุ 17 ปี
17 ปี โสดอยู่บ่
โสดอยู่
แท้อยู่บ่นี่นะ
แท้
เอาอยู่บ่ จะแนะนำผู้บ่าวไทยให้ มักบ่ผู้บ่าวไทย
มักอยู่
อยากลมอยู่บ่
อยากลมอยู่
เดี๋ยวครับ ผู้ใดสนใจอยากลมนำน้อง อยากซอยเหลือน้องก็ทักมาเด้อ ตุ๊กตุ๊ก family ครับ ถ้าซั่นแอดไลน์ผมมาเลย ผมจะขอเฟซเพิ่นให้ มีแต่เฟซเด้เนาะ
แม่น
เออ หามีหนุ่มไทยเพิ่นใจดี เพิ่นอยากซอยเหลือน้องดำนา หรืออยากลมกับน้องก็ติดต่อมาเด้อครับผม น้องก็ยังเป็นสาวอยู่ 17 ปี เดี๋ยวมื้อนี้ก็จะพาเพิ่นไปแต่งกินอยู่บ้านสาวนางพุ้นล่ะ มื้อนี้กินข้าวเช้านำกันล่ะ มันมาช้าก็เลยบ่ได้แต่งกิน พอดีได้ แต่ว่าก็อิ่มอยู่เนาะ
อิ่ม
ครับ เดี๋ยวมื้อหน้า อิ่มเลย มื้อหน้ามาเยี่ยมน้องเพิ่นอีก ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ฮู้จักน้องพอคร่าวๆซะก่อน เดี๋ยวเพิ่นจะพาไปเฮือนสาวนางบ่
แม่น
นาสาวนางครับ
ไปดำนา
ไปดำนาซอยสาวนางเด้อครับ ฝากติดตามด้วยเด้อ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับผม ฮู้จักน้องไปคร่าวๆซะก่อน มีโอกาสจะมาเยี่ยมน้องอีก ถ้ามี FC เพิ่นอยากให้มาถ่ายน้องมาเยี่ยมน้องก็ เพิ่นก็อยู่อีกประมาณเดือนหนึ่งเนาะ
แม่น
จนดำนาแล้วพุ้นละ เดี๋ยวจะติดต่อน้องเรื่อยๆครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube ช่องตุ๊กตุ๊ก family นำเด้อครับผม มีหยังก็คอมเมนต์มาคุยกันเด้อ สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ
บ๊ายบาย